สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้นักเรียนอยู่กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลนะครับ กับรายวิชาทัศนศิลป์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ เราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ ในเรื่องของภาพนี้มีความหมายครับ ซึ่งในหน่วยการเรียนนี้นะครับ มีมาตรฐานการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือมาตรฐานการเรียนรู้ที่สอน 1.1 และตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นั่นก็คือนักเรียนจะต้องสร้างงานทัศนศิลป์เป็นแผนภาพ แผนผัง และภาพประกอบเพื่อถ่ายทอดความคิดหรือเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่สำคัญมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 อธิบายความหมายของแผนภาพได้ถูกต้อง ข้อที่ 2 สร้างงานทัศนศิลป์เป็นแผนภาพได้สวยงามน่าสนใจ ข้อที่ 3 ชื่นชมผลงานแผนภาพ นักเรียนครับก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เรามาดูผังสาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 5 ในเรื่องของภาพนี้มีความหมายกันก่อนนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับพวกเราจะเรียนในเรื่องของ แผนภาพนั่นเองครับ แผนภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวพวกเรามาเริ่มทำความรู้จักกับแผนภาพกันได้เลยดีกว่าครับ นักเรียนครับตอนนี้นะครับคุณครูมีภาพที่น่าสนใจอยู่บนจอนะครับ ให้พวกเราสังเกตและตอบคำถามดังต่อไปนี้ครับ จากแผนภาพเนี่ยประกอบด้วยรายละเอียดอะไรบ้างเอ่ย มีคนตอบมาแล้วนะครับ หลากหลายคำตอบทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละคำตอบกันดีกว่า จากแผนภาพนี้นะครับประกอบไปด้วย กระต่ายครับ เต่าครับ มีอะไรอีกเอ่ย มีต้นไม้นะครับ หมดหรือยังครับ ยังไม่หมดมีนกฮูกด้วยนั่นเองครับ มีอะไรอีกครับ มีเส้นชัยใช่ไหมครับ แล้วก็มีอีกาด้วยในภาพสังเกตให้ดีนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีสุนัขจิ้งจอกด้วยนะครับ แล้วก็มีกบนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ในภาพที่เห็นอยู่นี้มีรายละเอียดมีส่วนประกอบที่หลากหลายมากเลยนะครับนักเรียนครับจากภาพนี้ขอถามนักเรียนต่อว่าจากแผนภาพที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยประกอบด้วยภาพกี่ภาพ และเรียงความสัมพันธ์กันอย่างไร ใช้อะไรเป็นเครื่องหมายการลำดับภาพ ใครตอบได้ยกมือตอบได้เลยนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับมีคนตอบมาแล้วนะครับนักเรียนครับจากที่เรียนเห็นอยู่นะครับมีทั้งหมด4ภาพด้วยกันโดยสามารถใช้ลูกศรแสดงลำดับทิศทางของการเดินเรื่องในแผนภาพได้นั่นเองครับ จากลูกศรจะเห็นว่าเป็นการ เริ่มต้นนะครับจนสู่เส้นชัยของเต่าแล้วก็กระต่ายนะครับนักเรียนครับจากแผนภาพเนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นเรื่องราวอะไรเอ่ยใครพอที่จะเล่าเรื่องราวเรื่องนี้ได้บ้างลองตอบมาหน่อยสิครับ มีคนตอบมาแล้วนะครับถูกต้องเลยนะครับเป็นกระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งกันระหว่างทางกระต่ายแอบพักนอนหลับทำให้เต่าเนี่ยวิ่งเข้าเส้นชัยก่อน คุณไม่เอ่ยเป็นนิทานเรื่องอะไรครับ ถูกต้องครับนี่คือแผนภาพนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านั่นเองใครเคยฟังนิทานเรื่องนี้มาก่อนแล้วบ้างลองยกมือให้ดูหน่อยสิครับโอ้โหหลายคนเคยฟังนิทานเรื่องนี้มาแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน่าจะเข้าใจแผนภาพเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับนักเรียนครับต่อจากแผนภาพนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเรามาดูแผนภาพต่อไปกันดีกว่านะครับ จากแผนภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับนักเรียนคิดว่าประกอบด้วยรายละเอียดอะไรบ้างใครเห็นว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างลองยกมือตอบได้เลยครับ สุดยอดเลยครับมีตอบมาเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างแรกที่เห็นชัดเจนเลยก็คือประกอบด้วยกระต่ายใช่ไหมครับแล้วก็มีห้องต่างๆของกระต่ายนะครับได้แก่ห้องนอนห้องอาหารห้องพักผ่อนแล้วก็ห้องเก็บอาหารนั่นเองจากรูปเดิมนี้นะครับคุณครูนะครับอยากจะบอกว่าที่เรียนเห็นอยู่เนี่ยคือแผนภาพส่วนต่างๆของบ้านกระต่ายแสนสุขครับซึ่งเป็นการใช้ตัวอักษรประกอบแผนภาพจะช่วยทำให้แผนภาพเนี่ยสามารถสื่อความหมายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนอกจากเห็นตัวหนังสือหรือตัวอักษรแล้วนะครับเรายังเห็นเป็นภาพด้วยทำให้เราเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับเพื่อเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับลองสังเกตภาพนี้และตอบคำถามกันดีกว่านะครับจากภาพที่เห็นอยู่นี้มีรายละเอียดอะไรบ้างเอ่ย ชิ้นใหญ่ที่สุดนั่นคือเค้กใช่ไหมครับมีอะไรอีกครับ ใช่แล้วครับนั่นก็คือส่วนผสมของการทำเค้กได้แก่แป้งถั่วไข่แล้วก็สตรอเบอรี่ที่ตกแต่งหน้าเค้กใช่ไหมแล้วก็เจ้ามดด้วยที่กำลังพยายามที่จะมากินเค้กนั่นเองครับนักเรียนครับจากแผนภาพที่เห็นอยู่นี้คือแผนภาพที่แสดงส่วนประกอบของขนมเค้กนั่นเองครับแผนภาพนี้นะครับจะช่วยอธิบายสิ่งต่างๆให้เป็นเรื่องง่ายและจดจำรายละเอียดของสิ่งเหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้นครับแทนที่จะเป็นตัวอักษรหลายๆตัวที่ดูแล้วยุ่งยากอ่านอาจจะไม่เข้าใจอธิบายเป็นแผนภาพก็ทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับเพื่อเข้าใจมากขึ้นไปอีกนะครับคุณครูยังมีภาพที่น่าสนใจไม่สังเกตและตอบคำถามกันต่อนะครับ นักเรียนครับจากแผนภาพที่เห็นอยู่นี้รู้หรือไม่ครับว่าเป็นแผนภาพที่แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร มีคนตอบมาแล้วนะครับเกี่ยวกับอาหารหลัก5หมู่นั่นเองครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับอาหารหลัก5หมู่นะครับหมู่ที่1คือเนื้อสัตว์ไข่นมถั่วหมู่ที่2คาร์โบไฮเดรตเนี่ยประกอบไปด้วยข้าวแป้งน้ำตาลเผือกแล้วก็มันหมู่ที่3เป็นหมู่ที่เกี่ยวข้องกับเกลือแร่หรือแร่ธาตุนั่นก็คือพืชผักนั่นเองในหมู่ที่4วิตามินครับเกี่ยวข้องกับผลไม้และหมู่ที่5ไขมันเกี่ยวข้องกับไขมันจากพืชและสัตว์นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนี่คือแผนภาพแสดงอาหารหลัก5หมู่นั่นเองครับเห็นไหมครับแผนภาพลักษณะนี้สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยนะครับนักเรียนครับจากการสังเกตและตอบคำถามเราจะพบว่าภาพที่ช่วยอธิบายเรื่องหรือแสดงถึงส่วนสำคัญของสิ่งต่างๆที่ต้องการคำอธิบายเนี่ยเราจะเรียกว่าแผนภาพนั่นเองครับซึ่งแผนภาพเนี่ยมีลักษณะที่ต่างกันแล้วก็สามารถสร้างสรรค์ได้อย่างหลากหลายทีเดียวครับ นักเรียนครับมาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์แล้วนะครับเพื่อที่จะให้พวกเรานะครับเข้าใจเรื่องความแตกต่างของแผนภาพนะครับคุณครูจะให้นักเรียนนะครับร่วมกันเปรียบเทียบแผนภาพทั้งสองแบบนี้นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ มีหลายคนตอบมาแล้วนะครับแสดงว่าเปรียบเทียบได้แล้วเห็นข้อแตกต่างแล้วนะครับงั้นมาดูแนวคำตอบกันดีกว่านะครับฝั่งหนึ่งนะครับคือภาพแสดงของกระต่ายนะครับกับเต่าที่มีการเรียงภาพเนื้อหาที่เป็นตอนๆเห็นไหมครับว่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเนี่ยจะไม่ได้เป็นภาพเดียวแต่ว่าจะเป็นฉากๆไปทีละตอนครับซึ่งแตกต่างจากภาพของครอบครัวกระต่ายนะครับที่มีการแสดงภาพให้เห็นโดยรวมนะครับว่าจะมีทั้ง4ห้อง5ห้องก็จริงแต่อยู่ในภาพเดียวกันนั่นเองครับนี่คือลักษณะของแผนภาพที่ต่างกันออกไปครับซึ่งเราสามารถสรุปและทำความเข้าใจได้ว่าเรื่องของแผนภาพเนี่ยจะช่วยอธิบายเรื่องราวให้เข้าใจง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวอักษรจำนวนมากอาจจะมีตัวอักษรน้อยๆประกอบก็ได้ครับแผนภาพก็จะช่วยให้เราเนี่ยเห็นความสำคัญหรือเนื้อหาที่ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ทำให้พวกเราจดจำเนื้อหาเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ นักเรียนครับตอนนี้นะครับถึงช่วงของภาระงานและชิ้นงานกันแล้วนะครับในวันนี้นะครับคุณครูมีภาระงานและชิ้นงานอะไรที่น่าสนใจมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนนะครับเลือกสิ่งที่สนใจมา1อย่าง1เรื่องนะครับแล้วนำมาสร้างงานทัศนศิลป์เป็นแผนภาพนั่นเองครับจากนั้นนะครับเมื่อสร้างสรรค์เสร็จแล้วนะครับต้องระบุด้วยว่าเป็นแผนภาพเกี่ยวกับอะไรนั่นเองครับก่อนที่พวกเราจะไปสร้างสรรค์ผลงานนะครับเรามาดูรายการการประเมินกันดีกว่านะครับมีทั้งหมด4ระดับคุณภาพด้วยกันซึ่งครูขอให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับถ้าทำได้อย่างดีเยี่ยมต้องอยู่ในระดับคุณภาพที่4อย่างแน่นอนครับพร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานไหมเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนักเรียนลงมือทำผลงานได้เลยครับ หมดเวลาครับตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับครูสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าหลายคนสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวครับตอนนี้นะครับลองสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมสิครับว่านักเรียนได้อะไรบ้างเอ่ย ถูกต้องแล้วครับยอดเยี่ยมทีเดียวครับนักเรียนครับเรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมไปพร้อมกันเลยนะครับในส่วนของแผนภาพนั้นนะครับจะช่วยอธิบายเรื่องราวต่างๆนะครับหรือแสดงส่วนสำคัญของสิ่งที่เราต้องการอธิบายนะครับโดยไม่ต้องใช้ตัวอักษรจำนวนมากใช้แค่ตัวอักษรบางส่วนรวมด้วยเท่านั้นครับก็จะทำให้พวกเราสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ นักเรียนครับในวันนี้นะครับพวกเราได้เรียนรู้และได้ลงมือทำชิ้นงานเกี่ยวข้องกับการวาดแผนภาพไปแล้วนะครับต่อจากนี้คุณครูนะครับอยากให้นักเรียนนะครับออกมานำเสนอนะครับแผนภาพที่พวกเราได้สร้างสรรค์กันไปนะครับโดยคุณครูและเพื่อนๆจะช่วยนักเรียนนะครับในการให้ข้อเสนอแนะข้อคิดเพื่อที่นักเรียนจะได้นำไปปรับปรุงผลงานของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับถ้าพร้อมที่จะนำเสนอแล้วเริ่มนำเสนอได้เลยครับ หมดเวลาของการนำเสนอนะครับหลายๆคนสร้างสรรค์ผลงานของแผนภาพได้อย่างเข้าใจง่ายดีเยี่ยมและสวยงามทีเดียวรวมทั้งนำเสนอผลงานแผนภาพของตนเองได้น่าสนใจมากๆเลยครับตอนนี้นะครับคุณครูอยากให้นักเรียนนะครับมาร่วมการชื่นชมตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนครับดูซิว่าจะเป็นแผนภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะครับเป็นแผนภาพในเรื่องของการสร้างสรรค์งานเคลื่อนไหวนั่นเองเป็นการทำโมบายใช่ไหมครับโดยเขาเนี่ยได้สร้างสรรค์แผนภาพทีละขั้นตอนเลยว่าโมบายเนี่ยเริ่มจากขั้นตอนใดบ้างถือว่าเป็นแผนภาพที่เห็นทีละขั้นตอนแล้วก็มีการเรียงลำดับได้อย่างถูกต้องน่าสนใจและก็เข้าใจง่ายด้วยนะครับ หลังจากที่พวกเรานะครับได้ทำงานแล้วก็ได้สร้างสรรค์ผลงานพร้อมทั้งนำเสนอผลงานออกมาแล้วต่อจากนี้นะครับถึงช่วงของกิจกรรมชวนคิดชวนตอบแล้วนะครับคุณครูนะครับมีแบบทดสอบเพื่อให้พวกเรานะครับวัดความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ว่าเข้าใจมากน้อยเพียงไรถ้าพร้อมแล้วเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับ คำถามแรกถามว่าถ้านักเรียนต้องการจะแสดงภาพวัฏจักรหรือวงจรชีวิตของสิ่งมีชีวิตควรนำเสนอด้วยการวาดแผนภาพแบบใดเอ่ย แบบที่ 1 หรือแบบที่ 2 ครับฝั่งไหนครับลองตอบมาหน่อยสิครับ ถูกต้องนะครับคือฝั่งที่เห็นอยู่เป็นภาพของแผนภาพที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรของกบนั่นเองครับสุดยอดมากเลยครับเราไปต่อที่ข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ คำถามข้อต่อมาถามว่าถ้านักเรียนต้องการจะแสดงภาพกิจวัตรประจำวันโดยเห็นองค์ประกอบรวมของภาพควรนำเสนอด้วยการวาดแผนภาพแบบใดกิจวัตรประจำวันนะครับควรจะนำเสนอแบบใดเอ่ย ถูกต้องนะครับแบบนี้เลยนะครับที่นักเรียนเห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับเป็นการสร้างสรรค์ผลงานแผนภาพแบบองค์ประกอบรวมก็คือเราสามารถเห็นผลงานได้อย่างครบถ้วนในภาพเดียวนั่นเองครับคำถามยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่าคำถามในข้อนี้ถามว่าถ้านักเรียนต้องการจะแสดงส่วนประกอบของอาหารควรนำเสนอด้วยการวาดภาพแบบใดเอ่ย ยกมือตอบได้อย่างรวดเร็วทีเดียวเก่งมากครับนั่นก็คือภาพนี้นะครับเป็นภาพของการแสดงส่วนประกอบของการทำเค้กนั่นเองครับจะเห็นถึงการใส่วัตถุดิบต่างๆได้อย่างสวยงามแล้วก็ดูแล้วเข้าใจง่ายนั่นเองครับนักเรียนครับเราไปต่อกันอีกข้อหนึ่งนะครับข้อนี้ถามว่าถ้านักเรียนต้องการจะแสดงภาพเรื่องราวเป็นนิทานควรนำเสนอด้วยการวาดแผนภาพแบบใดครับ ยอดเยี่ยมมากครับแบบนิทานกระต่ายกับเต่าที่เห็นอยู่นี้นะครับคือจะต้องแสดงเป็นตอนๆนะครับเป็นลำดับนั่นเองถึงจะเป็นการแสดงภาพเรื่องราวแบบนิทานที่เข้าใจง่ายครับนักเรียนยังไม่เหนื่อยใช่ไหมครับงั้นเรามาข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ข้อนี้ถามว่าจากภาพสื่อความหมายได้ว่าอย่างไรลองสังเกตภาพให้ดีนะครับมี4ตัวเลือกด้วยกันตัวเลือกกบ้านของกระต่ายมีห้องนอน2ห้องตัวเลือกขอกระต่ายพักผ่อนด้วยการฟังเพลงตัวเลือกคอกระต่ายชอบกินสตรอเบอรี่และตัวเลือกงอกระต่ายอาศัยอยู่ใต้ดินจากภาพสื่อความหมายได้ว่าอย่างไรเอ่ย ยอดเยี่ยมนะครับมีคนตอบถูกแล้วนะครับคำตอบที่ถูกต้องที่สุดคือข้องอนั่นเองคือกระต่ายอาศัยอยู่ใต้ดินนะครับเห็นบ้านของกระต่ายใต้ดินหลายห้องเลยใช่ไหมครับถูกต้องมากเลยครับใครตอบถูกเนี่ยถือว่าช่างสังเกตทีเดียวครับไปต่อคำถามข้อต่อไปถามว่าภาพในข้อใดแสดงตอนจบของนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าครับ ถูกต้องนั่นก็คือข้องอนั่นเอง เห็นไหมครับพอเราลำดับนิทานเป็นแผนภาพทีละขั้นทีละตอนทีละฉาก เราจะพบว่าเราเข้าใจภาพเนี่ยง่ายขึ้นมากเลย เหมือนกับในภาพนี้นะครับ ภาพที่เป็นตอนจบคือเต่าเข้าเส้นชัย แต่กระต่ายยังมาไม่ถึงนั่นเองครับ โอ้โห จากการตอบคำถามเนี่ยใครตอบถูกทุกข้อเอ่ยลองยกมือให้ดูหน่อยสิครับ สุดยอดมากๆเลยครับ หลายคนตอบได้ถูกทุกข้อทีเดียวคุณครูขอชื่นชมนะครับนักเรียนครับในวันนี้นะครับพวกเราได้เรียนรู้และได้ลงมือทำชิ้นงาน เกี่ยวข้องกับการวาดภาพแผนภาพประกอบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการวาดภาพแผนภาพประกอบเรื่องราวนะครับ คุณครูหวังเว้นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในการวาดภาพแผนภาพประกอบเรื่องราวของตนเองให้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อวาดเสร็จแล้วอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ นักเรียนสามารถโพสต์ลง Facebook Instagram Twitter หรือ YouTube ในช่องทางออนไลน์ที่เรียนมีอยู่ได้นะครับ หลายๆ คนเพื่อนๆ และคนอื่นๆ จะได้ร่วมการชื่นชมผลงานที่นักเรียนตั้งใจทำครับ การเรียนในวันนี้กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วเราพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ